สวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั้งหลายวันนี้ อ่าโบครับผ่านมารู้จักสะพานสวรรณเขตโอ้ยตอนนี้ลมแรงเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงเย็น ของวันที่แปดเนาะมกราก็เป็น ยังไม่พ้นเดือนปีใหม่ ผมก็ไลฟ์สดที่สะพานสวรรณเขตตรงนี้ก็มีพญานาค อ่าอยู่หนึ่ง หนึ่ง ตนหรือหนึ่งตัวก็แล้วแต่ใครเรียก จะเรียกเป็นองค์ก็แล้วแต่แต่ องค์นี้สำหรับเป็นพระเนาะ แต่ถ้าเป็นเทพก็เป็นองค์ได้ ก็แล้วแต่นะตรงนี้ก็คือเป็น อ่าที่ ของชาวมุกดาหารนะ ที่ผมก็จะมา ทำพิธีส่วนมากก็จะเป็นเดือน มิถุนากรกฎาคมนะทั้งหมด ส่วนนี้ก็เป็นสะพานข้ามฝั่งลาวฝั่งนู้นก็คือเป็นฝั่งลาวนะสวรรณเขต นะ ก็เป็นแม่น้ำโขง ตอนนี้ลมแรงมาก แล้วก็มีเรือเรืออยู่ นะ มองไปก็นี่ก็คือสวรรค์สวรรณเขตนะ ก็เป็น สะพานสองนะ ถ้าหนองหนองคายก็สะพานหนึ่ง ส่วนมากก็ถ้า ตรงท่าขี้เหล็กหรือ เอ่อเลยนครพนมไปหน่อยก็ เป็นสะสะพานสามนะฝั่งลาวกับฝั่งลาว ตอนนี้ก็น้ำเที่ยวมาก ลมแรง ลมแรงมากมองตรงไปก็คือเป็น อ่าเมืองมุกดาหาร มองสีขาวก็น่าจะเป็นหอแก้วนะ มันจะเป็นสารโคง นะก็คือตรงย่านนี้ก็คือเป็นย่าน ของคนค้าขายริมฝั่งโขงก็ดีฮะบรรยากาศดีเพราะว่าไม่มี นานนะผมไม่ได้มานาน ช่วงนี้ก็ ผมก็แนะนำนะ ของเราก็ลมแรงดี นะ ตอนนี้ก็เป็นพ่อแม่ค้าพ่อค้านะ มาจับจ่ายซื้อของกินกัน ก็อยู่ริมโขง นะ เพราะว่าผมก็มาจอดรถ โอ้ก็พอดีแวะมาจอดรถก็คือ จะไปงานร่วมบุญ จอดรถปู่ ฤาษีนาพจน์อาจารย์วรบหมื่นเดช นะ มีใบก็คือเป็นใบของสมเด็จพระสังฆราชสกลสังฆปรินายก แล้วก็ รูปนั่งกระทะน้ำมันเดือดเป็นฤาษี ก็เป็นตระกูลฤาษีนะ ปู่นาพจน์ ก็พอดีมาจอดอยู่แถวย่านนี้ นี่ก็บรรยากาศก็น่า เที่ยวนะถ้ามาทางนี้ บางคนแต่ช่วงนี้มันเป็นโควิดก็ต้องระวังใส่แมสกันทุกคนเนาะ ก็คือ กินข้าวร้อนช้อนกลาง กินข้าวร้อนช้อนไข่ช้อนมันล้างมือนะโควิด ก็ครับเหมือนกับไข้หวัดใหญ่นะ เขาว่าได้ข่าวว่าสายพันธุ์ใหม่ถนนจะสวยงามมากตรงนี้ ผมก็จะถ่ายประมาณสักสามสี่นาทีให้ดูกันเนาะ ฝั่งนู้นก็คือเป็นสวรรณเขตนะเขตประเทศลาวสปปลาวนะ ใช่ป่ะก็มีสิบล้อวิ่ง ก็บรรยากาศก็ร่มรื่น แต่ลมแรงนะช่วงนี้ก็ว่าถามแม่ค้าแล้วบอกว่าสองวันนี้ลมแรงมาก ใช่ป่ะนี่มันถ่ายย้อนแสง แต่ถ้าถ่ายต้องไปถ่ายในร่มๆก่อน คือเป็นแบบธรรมชาตินะ ก็เป็นที่พักศาลาพัก แล้วคนก็จะมาจับจ่ายใช้สอยกินกัน ก็ช่วงนี้ที่มุกดาหารก็ยังไม่มี คนติดโควิดเนาะ ก็จะดูดี หน่อยหนึ่งลมแรง ก็มีแต่ของกินนะของใช้เยอะอยู่ย่านนี้ ใช่ไหม ถ้าคน มาก็มาเที่ยวมาชมมาแวะกัน โอ้ก็ถ่ายรูปให้ดูกันเนาะถ้าใครอยากจะมาเที่ยวสวรรณเขตมุกดาหารห่างจากตัวเมืองก็ไม่น่าจะเกิน ประมาณสัก สิบกิโล คิดว่าน่าจะใช่อยู่ หกถึงสิบกิโลนะถ้าตรงเนี้ย เลาะริมโขงนะเป็นเป็น เป็นถนนริมฝั่งโขงนะ นะผมก็ขอจบเป็นการบรรยายแค่นี้ไว้ก่อนลมแรงมาก สาธุใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวนะจ๊ะสาธุ